ขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้ก็ค่าย English Camp ของโบสถ์บายาวนะครับ ก็ได้ เริ่มกับกลุ่มเด็กๆนะครับ กลุ่มเด็กวัย ในชุมชน นะครับ ก็เป็นค่ายที่เสริมสร้างนะครับได้ดีมากนะครับ แล้วก็รวมถึงให้เด็กได้มีความรู้เรื่องทักษะของภาษาอังกฤษพื้นฐาน นะก็เห็นว่าค่ายนี้ก็เป็นค่ายที่หนึ่งเด็กๆสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็เป็นค่ายที่จะนำเด็กๆเหล่านี้ ไปสู่ขบวนการของการเรียนรู้ต่อไปในเรื่องของภาษาอังกฤษ ก็มองว่าค่ายนี้นะครับก็เป็นค่ายที่ดีนะครับ เป็นค่าย English Camp เนี่ยก็เป็นค่ายที่ดีที่เสริมสร้างเด็กๆในชุมชน เด็กๆที่มาเรียนในค่ายครั้งนี้ก็เด็กๆก็ได้กิจกรรมที่สนุกสนานนะครับ กลับไปนะครับ ก็มีของ ระลึกมากมายจากทีมพี่น้องชาวต่างชาติสิงคโปร์ที่เข้ามาช่วยในค่ายครั้งนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ
Can I have
อ่าอันนี้แผ่นดินใช่ไหมที่ดินนะที่พระเจ้าทรงสร้าง
On day six,
แล้วก็ในวันที่หก
รู้สึกดีครับ ได้ ขนมเยอะมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ขนม ลูกโป่ง ได้ ได้กำไลข้อมือลูกโป่งแล้วก็ภาษาอังกฤษ อันนี้ได้ ขนม แล้วก็ได้พระคัมภีร์ ได้ ลูกโป่งสีแดงเลด ความบาป ไม่ดี ความ ขี้โกหก ก็ชอบ ขโมยของ ครับ
ได้ภาษาอังกฤษ ได้ความรู้ แล้วก็ได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ ได้ขนม
ได้ความรู้ค่ะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆค่ะ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆเพิ่มอีกค่ะ ได้รู้จักเรื่องราวของพระเจ้าเพิ่มด้วยค่ะ
ได้ความสนุกและ ความคิดครับ และ ได้เพื่อนเยอะขึ้นครับ
วันนี้ได้ความรู้กับเพื่อนๆ แล้วก็ได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษหลายๆคำ ก็ได้ทำกิจกรรมหลายๆหลายๆอย่างครับ
ผมได้ red orange green purple white black yellow
ครับในนามคริสตจักรดำรงพัฒนาบายาวนะครับ ก็เป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับ ผู้ที่มาเยือนนะครับ สำหรับแขกทางสิงคโปร์นะครับ แล้วก็แขกทาง ฟิลิปปินส์ทางโนนสะอาดนะครับ แล้วก็ อาจารย์บางปอนนะครับคริสตจักรสามัคคีธรรมโนนสะอาดก็ขอขอบคุณที่ท่านมาร่วมด้วยบวกกับอาจารย์นุ่มนะครับ ที่มาจากคริสตจักรพระคุณกุดยาง ขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่บ้านนะครับที่สนับสนุนในการประกาศข่าวให้เด็กๆนักเรียน กับเด็กในชุมชนมาเรียนด้วยกันที่นี่นะครับเราก็ขอบคุณสำหรับผู้ช่วยนะครับก็สนับสนุนมาด้วยนะครับเราก็ขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนนะครับยิ่งไปกว่านั้นอีกนะครับขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เรามีค่ายครั้งนี้เกิดขึ้นครั้งหน้าคิดว่าจะมีต่อๆไป ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนครับสวัสดีครับ